ผมนั่งดูถ่ายทอดสดมันก็ไม่มีภาพช้าแล้วก็ผมก็งงๆแถมสบถด่าไปทางเวียดนามด้วยว่าโอ้โหเอาแล้วจัดงานแล้วงานนี้นะครับ สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับคือข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องของผมเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะยังอยู่ในกระแสเรื่องของการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพนะครับก็จะเดินทางเข้าสู่เกมนัดที่สามของทีมชาติไทยแล้วนะครับที่จะต้องบุกไปเยือนอินโดนีเซียในวันพฤหัสนี้นะครับก็ล่าสุดได้เดินทางมาถึงประเทศอินโดนีเซียแล้วนะครับโดยหลังจากที่เรานะครับเก็บชัยสองเกมรวดเลยนะครับเอาชนะบรูไนแล้วก็ฟิลิปปินส์มาได้อย่างสวยสดงดงามทั้งสองเกมเลยนะครับซึ่งเกมนัดถัดไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะต้องวัดกับอินโดนีเซียแล้วก็มีข่าวมาแล้วว่าที่เกเรล่าบุงกาโนหรือว่าเสนายันเก่าเนี่ยทางแฟนอินโดนีเซียนี่จับจองซื้อตั๋วกันแบบโอ้โหเต็มความจุของสนามเลยนะครับนั่นคือประมาณสัก ห้าหมื่น กว่าที่นั่งนะครับก็งานนี้เขารอต้อนรับเราอย่างเต็มที่เลยนะครับโดยทางโกอุ้มนะครับธีราทรบุญมาทันเองนะครับที่เป็นหัวใจสำคัญของทีมในชุดนี้นะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยได้เผยถึงผลงานสองเกมที่ผ่านมาของทีมชาติไทยนิดนึงด้วยนะครับโดยเขาบอกว่าเราเล่นได้ตามมาตรฐานของเรานะครับตามเกมของเราเลยนะครับหกแต้มเต็มนี้ก็เป็นอะไรที่สมควรกับทีมชาติไทยนะครับทั้งสองเกมก็ถือว่าเราเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับก็ขอให้เราเล่นดีแบบนี้ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์นะครับโดยในเกมกับอินโดนีเซียที่เราจะเล่นที่เสนายันหรือว่าเกเรล่าบุงกาโนชื่อใหม่นะฮะก็แน่นอนว่าสนามนี้มีมนต์ขลังแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรต่างๆนานาในอดีตเยอะแยะมากมายในเกมที่อินโดนีเซียกับทีมชาติไทยดวลกันนะครับมีทั้งเผาสนามเอ่ยและเอ่ยอย่างที่เรื่องเล่าผมเชื่อว่าแฟนๆก็น่าจะรู้พิษสงของแฟนอินโดนีเซียเป็นอย่างดีนะครับโดยทางอุ้มธีราทรเนี่ยเขาพูดถึงเกมกับอินโดนีเซียด้วยนะครับเขาบอกว่าเกมกับอินโดนีเซียเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นเกมเกมหนึ่งที่เราต้องผ่านไปให้ได้ไม่ว่าเราจะเจอกับใครนะครับเราจะต้องพยายามเล่นในสไตล์ของเราเราไม่สนว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครเราต้องยืนหยัดในสไตล์ของเราให้ได้นะครับโดยกัปตันอุ้มเองก็บอกว่าไม่หวั่นนะครับกับเกมที่จะต้องดวลอินโดนีเซียแม้ว่าจะแฟนฟุตบอลน่าจะเข้ามาเต็มความจุของสนามแน่นอนนะครับในเกมวันพฤหัสนี้นะครับซึ่งเขาพยายามจะปลุกเร้าเพื่อนๆแล้วก็ให้เล่นในสไตล์ของตัวเองนะฮะในเกมที่จะดวลกับอินโดนีเซียวันพฤหัสนี้นะครับเตะสี่โมงครึ่งครับเตะเร็วหน่อยนะครับก็ถ่ายทอดสดทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี แล้วก็ T Sport เจ็ด ก็รอติดตามกันให้ดีนะครับแล้วก็ให้กำลังใจทัพช้างศึกกันด้วยนะครับไปต่อกันที่ประเด็นร้อนในเรื่องของเกมอีกสายหนึ่งนะครับในสาย B นะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับนั่นก็คือการดวลกันระหว่างทีมชาติเวียดนามแล้วก็ทีมชาติมาเลเซียนะครับที่มีดินสเตเดียมนะครับโดยเกมนี้เนี่ยปรากฏว่าทีมชาติเวียดนามเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์แต่ว่าไฮไลท์สำคัญแล้วก็จุดเปลี่ยนของจังหวะของเกมเนี่ยมันอยู่ที่ประตูที่สองนะครับโดยมาเลเซียเนี่ยมาโดนใบแดงนะครับแล้วก็เหลือสิบตัวนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเวียดนามได้จุดโทษแล้วก็ยิงทิ้งห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับโดยในจังหวะนี้เนี่ยทาง ผู้ตัดสินเรียวจิซาโตะนะครับเปาฟีฟ่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยให้ลูกโทษเจ้าถิ่นนะครับแล้วก็มาไล่ทางอาซัมอัสมีออกจากสนามนะครับหลังจากที่ไปปะทะกับโดนวันเฮาหลังประตูนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากเลยแล้วก็ยังถูกพูดถึงแล้วก็มีทัวร์ลงในเพจทัวร์นาเมนต์ทางการของ เอ เอฟ เอฟ นะครับไปดูกันได้เลยนะครับตอนนี้แฟนเวียดนามกับแฟนมาเลเซียเนี่ยโอ้โหถล่มกันยับนะครับคือจังหวะนี้ที่ผมนั่งดูนะครับทางวันเฮาเนี่ยไปเหนี่ยวทางอาซัมอัสมีล้มก่อนนะครับซึ่งภาพหลังจากนั้นเนี่ยที่เขาล้มกลิ้งล้มหงายกันไปนะครับไปชนกับป้ายเนี่ยเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเกมมันก็ดำเนินต่อไปแล้วจังหวะที่บอลตายเนี่ยทางเปาเลจิซาโตะนะครับก็ได้เดินไปปรึกษากับผู้ช่วยนะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยได้ปะทะกันนะครับปรากฏว่าเปาญี่ปุ่นเนี่ยควักใบแดงแจกให้กับแข้งมาเลเซียนะครับโอ้โหก็ทีนี้ก็งงกันหมดเลยนะครับว่าจริงๆแล้วมาเลเซียมันควรจะได้ฟาวล์หรือเปล่าเพราะว่าวานเฮาเนี่ยไปเหนี่ยวทางอัสมี่ล้มลงนะครับแล้วก็ล้มกลิ้งล้มหงายกันไปนะฮะซึ่งภาพไฮไลท์ภาพช้าเนี่ยก็ไม่มีให้เห็นด้วยนะครับทำให้ก็ไม่เคลียร์ในจังหวะนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยมีคลิปจังหวะนั้นมาให้ดูกันอีกรอบหนึ่งว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับก็คือดูนะครับดูครับดูภาพช้านะครับคืออาซามอัสมี่เนี่ย ไปแถมใส่วันเฮานี่เองนะครับโอ้โหมาเฉลยในช่วงตอนท้ายนะดูฮะดูจังหวะที่อัสมี่ยกเท้าขึ้นแล้วก็เหมือนจะไปแปะหน้าทางวันเฮานะครับนั่นแหละคือเป็นจุดทำให้เขาเองโดนไล่ออกนะครับแล้วก็ถือว่าจังหวะนี้ผู้ตัดสินก็ถือว่าแม่นอย่างมากเลยนะครับที่แจกใบแดงนะครับแต่ว่าภาพช้ามันไม่มีให้เห็นนะครับทำให้โอ้โหมันก็เถียงกันใหญ่เลยนะครับในโลกโซเชียลนะครับซึ่งเรื่องนี้เองก็เป็นไปตามกฎของ ไอ เอฟ เอฟ นะครับข้อ สิบสองจุดสี่ เลยนะครับก็คือถ้าเกิดเหตุการณ์นอกเกมนอกสนามเนี่ยก็ให้เตะฟรีคิกจุดใกล้เคียงกันนะครับซึ่งเคสเนี้ยเนี่ยมันอยู่ในเส้นกรอบ สิบแปด หลาในเขตโทษนะครับทำให้ผู้ตัดสินเองก็เป่าจุดโทษได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญคือมันเป็นจังหวะที่นอกเกมของผู้เล่นมาเลเซียด้วยทำให้ก็ผลพวงตามมาก็คือต้องแจกใบแดงกับทางอัสมีนั่นเองนะครับซึ่งภาพช้ามันไม่มีมันก็เลยไม่เคลียร์ไงแต่ทัวร์ก็ลงเปาญี่ปุ่นนะนะฮะเพราะว่ามันไม่มีภาพช้าอย่างที่ผมบอกที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็ถือว่าชัดอยู่นะครับว่าแข้งมาเลเซียเนี่ยเล่นนอกเกมใส่ทางผู้เล่นเวียดนามนะครับผมนั่งดูถ่ายทอดสดมันก็ไม่มีภาพช้าแล้วก็ผมก็งงๆแถมสบถด่าไปทางเวียดนามด้วยว่าโอ้โหเอาแล้วจัดงานแล้วงานนี้นะครับแม่ไม่รู้มาเลเซียไปทำอีท่าไหนกันทั้งที่จังหวะนั้นต้องเป็นผู้เล่นเวียดนามฟาวล์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมเห็นแค่จังหวะที่เอ่อภาพถ่ายทอดสดอยู่นะครับไม่ได้เห็นภาพช้านะครับแต่มาดูอีกทีนึงเอ้าโอ้โหอาสมีดันไป ยกเท้าไปแปะหน้ากับทางผู้เล่นเวียดนามนี่เองนะครับทีนี้ผมนึกไปถึงเจ้าของลิขสิทธิ์เลยที่บอกว่ายกระดับเรื่องของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับแถมก็ขายลิขสิทธิ์แพงอีกต่างหากแต่ปรากฏว่าจังหวะปัญหาแบบนี้ไม่มีไฮไลท์ภาพช้าให้ดูนะครับทำให้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องดราม่าใหญ่โตกันเลยนั่นเองนะครับดีนะฮะผู้ตัดสินยังเป็นไม่ใช่คนอาเซียนนะครับยังเป็นผู้ตัดสินญี่ปุ่นที่เขาแม่นกฎอย่างมากแล้วก็ตาไวแล้วก็ตัดสินใจได้ดีอย่างมากเลยในจังหวะนี้นะครับก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดราม่าอยู่เลยนะครับแล้วก็ทัวร์เนี่ยลงกันสนุกเลยนะครับในเพจทางการของทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ นะครับไปหาดูกันได้ครับแฟนฟุตบอลที่สนใจนะครับอ่านั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ